สวัสดีครับผมเฮงเฮงครับ มาสมัคร TikTok เพื่อรับเงินกันเถอะ
ทุกคนน่าจะพอรู้จัก TikTok กันบ้างมันคือแอปที่เปิดวิดีโอสุ่มมาให้สามารถทำวิดีโอของเราให้เป็นกระแสเพื่อใช้ในงานโปรโมตต่างๆ
ดู
เช่นขายของหรือประชาสัมพันธ์โดยวิดีโอจะส่งผู้คนได้มากกว่าโซเชียลเริ่มกันเลยจากก่อนอื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากนั้นใส่รหัสเชิญดังนี้
ไป มาแบบอื่น
ได้แล้วจ้าต่อที่ 1 ได้ 1 บาท ยกเว้น iOS จะไม่ได้ 1 บาทนี้
ต่อที่ 2 ดูวิดีโอ
10 นาทีทุกวันเป็นเวลา 15 วันแรกที่ดาวน์โหลด ได้อีก 400 เหรียญ
แต่ถ้าดูเยอะกว่านั้นล่ะ
ถ้าดูตั้งแต่ 11 นาทีจนถึง 30 นาที ได้เพียง 15 วันแล้วก็ต้องเป็น 15 วันแรก
ได้รับ
1,000 เหรียญ ต่อที่ 3 ถ้าคุณอัปโหลดวิดีโอวันละ
วัน
1 คลิป ภายใน 5 วันแรกที่ดาวน์โหลดแอป คุณจะได้รับ 1,000 เหรียญ ต่อที่ 4 แชร์หน้าแนะนำ 1 แชร์ต่อ 1 วันเป็นเวลา 15 วันแรกที่ดาวน์โหลดแอปได้รับอีก 400 เหรียญ ถ้าเราแนะนำเพื่อนต่อเราก็จะได้เหรียญอีกเช่นกัน คำเตือนทุกครั้งก่อนเริ่มภารกิจเราจะต้องเข้ามาหน้าแนะนำแล้วค่อยไปทำตามภารกิจต่างๆ หลังภารกิจสำเร็จจะรู้ได้ยังไงก็เช็คที่ notification แบบนี้แบบนี้ เฮงเองนั้นไม่ได้สักเหรียญหรอกเฮงก็เพิ่งมารู้เหมือนกันก็เลยมาบอกต่อหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยจ้า
ว้าจบซะละ ช่วยกดไลค์ให้หน่อยครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ